ตะกรุดภูเงินตุงกระเป๋าหรือตะกรุดกระเป๋าตุงเป็นศาสตร์หัวใจณเศรษฐีหรือหัวใจที่ทำให้มนุษย์เราได้มีเงินตราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เมื่อไหร่ที่คนเรามีหัวใจเงินเมื่อนั้นสภาวะทางการเงินก็จะดีขึ้นในทางกลับกันเมื่อหัวใจเงินหายไปจากกระเป๋าเราหรือจากตัวเราเมื่อนั้นสภาวะทางการเงินก็จะย่ำแย่ไปด้วย
ในสูตรใน ยันตัวนี้มันจึงลงณเศรษฐี และลงศาสตร์เงินตราเรียกว่าหัวใจเงินกำกับเอาไว้ด้วย เงินทองก็ไม่ขาดกระเป๋าหลวงพ่ออยากรับรองว่าคำว่าจนไม่มี
ลงแล้วก็ดี มีอาการดีที่เราทุกข์มกทุกข์ใจที่เราหยังก็ดีก็มี มีเงินมีทองขึ้นจั่งซี้นะ
เหมือนถึงถึงถึงโชคทางลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันนึกอยากจะซื้อเองอย่างเงี้ยบางทีเออมันก็ถูกแต่ถูกมาสามงวดแล้วอะค่ะไม่รู้สิคะคิดว่าดีดีดวงดวงจะดีขึ้นนะคะ ดวงดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ
ศาสตร์แขนงนี้เป็นศาสตร์สายเดียวกับหลวงปู่ทองวัดสระแก้วศิษย์หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหรือแม้แต่กระทั่งอาจารย์เตโชผู้มีชื่อเสียงด้านศาสตร์แขนงนี้ในประเทศเขมรซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อแววระวิวันโนโดยตรงและอีกท่านหนึ่งเป็นฤาษีใบ้หลวงพ่อแววได้ฝากตัวเป็นศิษย์ครั้นเมื่อเดินธุดงค์ณภูเขาควายประเทศลาววิชาตะกรุดเงินตุงกระเป๋าหรือตะกรุดกระเป๋าตุง ไม่ว่าสายประเทศไทยประเทศลาว หรือประเทศเขมร ต่างก็เป็นศาสตร์วิชาแขนงเดียวกัน
หลวงพ่อก็ได้ไปนำมาแล้วก็มาเขียนอธิษฐานจิตช่วงในเวลา วันปรวนาเข้าพรรษาเรียกว่าอยากจะให้ญาติโยมได้มีเงินเข้าไม่อยากจะให้เงินออกถึงออกก็ ก็ให้มันสมควรกับการอยู่บ้างไม่ใช่ว่าออกไปจนกระเป๋าไม่มีเลยเดี๋ยวก็จะไม่สมกับชื่อว่าเงินตุงกระเป๋า
ส่วนของผู้ที่มีความศรัทธาตะกรุดเงินตุงกระเป๋าหรือตะกรุดภูเงินตุงกระเป๋า
เพียงแจ้งชื่อนามสกุล และวันเดือนปีเกิด รวมทั้งเวลาตกฟากได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า หก เราอยากให้คนไทยทุกคน มีหัวใจเศรษฐี เงินตุงกระเป๋ากันทั่วหน้า